สวัสดีครับผมทุกๆคนนะครับวันนี้เราอยู่กับรายการ Epitizer นะครับอยู่กับ TurtleCraft เป็น อี พี ที่ สิบสี่ แล้วนะครับผม วันนี้นะครับเรามาอัดคลิปนะครับคนเดียวนะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบตีหนึ่งนะครับผมก็ไม่น่าจะมีใครระห่ำเท่าผมแล้วนะครับผม <laughs> นะส่วนโอเวอร์เบฟเกงเคงอะไรนี้เขาก็น่าจะไปนอนกันแล้วนะครับผมนะ โอเค วันนี้เราจะมาเริ่มทำฟาร์มเหล็กกันนะครับผมนะ ก็เป็นฟาร์มเหล็กที่ได้รูปแบบมาจากพี่แท็กเกิลซาซาสี่แปดสองหกนะครับผมก็เป็นฟาร์มที่ผมคิดว่าอยากลองทำดูนะครับประสิทธิภาพน่าจะดีนะครับผมเพราะว่าฟาร์มเก่าๆที่ผมเคยทำเมื่อเวอร์ชันก่อนๆนะครับเมื่อประมาณเล่นไอเสกครับมันไม่ได้ผลแล้วนะครับมัน หักล้างแบบมันมีกฎออกมาหักล้างกันแล้วนะครับมันก็เลยทำให้ เราต้องทำแบบใหม่นั่นเองนะครับซึ่งแบบใหม่นี่ก็ง่ายนะครับผมผมเห็นพี่แท้เขาบอกนะครับว่าอย่างนั้นโอเคนะครับส่วนว่าจะหาผมว่าผมไปลอกเขาอะไรหรืออย่างนี้ก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าการที่มีคนออกแบบไว้แล้วครับเราไม่จำเป็นต้องมาออกแบบใหม่ทีนึงนะครับเพราะว่าถ้าทุกคนออกแบบนะครับออกแบบใหม่เลยนะฮะคิดดูครับว่ามีคนเล่น Minecraft กี่คนนะครับมันมีไม่ใช่แค่หนึ่งคนแน่นอนครับอย่างน้อยมันต้องเป็นหลายหมื่นหลายแสนคนนะครับไม่จำเป็นต้องมาออกแบบถ้าออกแบบมาทุกคนน่าจะมีแสนรูปแบบเลยนะผมนะเพราะฉะนั้นถ้ามันมีแล้วเราก็ต้องใช้นะครับอย่างที่มีเลยนะครับผมอย่างเช่นเทคโนโลยีปัจจุบันนะครับเขาก็มีการใช้ใช้เหมือนเหมือนกันนะครับผมเป็นเทคโนโลยีที่หยิบมาอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับโอเคงั้นเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับก่อนอื่นเลยผมขอวางน้ำก่อนแล้วกันนะเพื่อที่จะเป็นน้ำ infinity ครับเวลาใช้ไม่ได้ใช้ง่ายหน่อยครับโอเคครับ ทำบ่อน้ำตรงนี้เลยแล้วกันนะครับใครที่จะทำแบบทำด้วยอย่างนี้ก็ดูดูไว้ก็ได้นะครับผมจริงๆมันก็ไม่ใช่อะไรที่ยากนะครับโอเคเนาะโอเคครับเราจะทำเป็นทางเดินขึ้นไปดีไหมผมว่าดีครับหนึ่งสองเอ้ยสองละ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับผมจะทำชั้นนี้นะครับชั้นที่เก้านั่นเองนะครับผม ถ้านับจากพื้นคือเก้าชั้นนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าครับตรงนั้น ผมจะทำตรงนั้นนั่นเองนะครับ โอเคครับ เรามีพื้นที่เยอะครับไม่ต้องห่วงฮะ ขยับมาสองบล็อกครับแล้วก็ วิธีการทำก็คือ <coughs> เจ็ดคูณห้าครับต่อไปตรงนี้ครับเจ็ดไปหนึ่งอ่ะตรงนี้สามและสี่ ห้า หก เจ็ดแบบนี้นะครับแล้วตรงนี้ก็หนึ่งแล้วใช่ไหมครับสอง สาม สี่ ห้าแบบนี้นะฮะ แบบนี้เลยนะครับผมคิดว่ามันง่ายจริงๆเนี่ยแหละฮะมันดูไม่ซับซ้อนเอ้ยมันก็ซับซ้อนอยู่แหละนะครับแต่ว่า มันไม่ขนส่งยากเหมือนกับไอ้คนก่อนนะครับนะเหมือนเวอร์ชั่นแล้วๆที่ผมทำนะฮะ โอเคครับก็วางกระจกขึ้นไปดีกว่านะครับแบบนี้นะครับผม นี่เลยนะครับ โดยเราจะมีต้องมีเตียงนอนนะครับข้างในด้วยนะครับ ซึ่งจะแบ่งตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นซอมบี้อยู่นะครับ ซึ่งฟาร์มนี้ต้องใช้ซอมบี้ด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นซอมบี้อยู่นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นที่การไอ้ก็คือการวางที่นอนนะครับ ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะครับ แล้วมันก็จะวิ่งเล่นอะไรกันอย่างนี้นะครับ ฟาร์มนี้นะครับ ผมก็โดนโดนย้ำมาจากพี่แท็กนะครับ หรือว่าในคลิปพี่แท็กเขาบอกว่า อ่า ฟาร์มนี้นะครับ จะใช้ได้ดีเฉพาะตอนกลางคืนนะครับ หรือว่าตอนเช้ามันก็ไม่ค่อยออก มันไม่เกิดนะครับ ผมอะไรประมาณนั้นละมั้งนะฮะ เท่าที่ผมจำมานะนะ โอเคครับ ผมจำมาแบบแค่ภายนอกครับ ส่วนแบบทฤษฎีผมก็จำนะ ผมจำทฤษฎีมานะครับผม ก็คือห่างกันสามสิบสองบล็อกนะครับ ก็คือเป็นหมู่บ้านนะครับผม อะไรประมาณนั้นนะฮะ ฟาร์มต้องห่างกันสามสิบสองบล็อก ตรงนี้เราต้องมีหน้าต่างเลยนะ ตรงนี้ครับ ซอมบี้จะได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยครับ แบบเฮ้ยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยครับ จะตาม เออจะจะไล่ฆ่าอะไรประมาณนั้นนะฮะ โอเค ส่วนเราก็จะย้ายวิลเลจเจอร์เข้ามาข้างในตรงนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ใช่นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปสักแป๊บหนึ่งนะครับ ขึ้นไปด้านบนนะครับ ไม่ได้เอา scaffolding มานะครับ แล้วก็วางตรงนี้ปึ๊บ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 วางเป็นหลังคานั่นเองนะครับ <coughs> นะครับผม โดยหลังคานะครับ เราก็ปิดไปเลยนะครับ โดยบล็อกอะไรก็ได้นะครับ ที่คิดว่าเป็นบล็อกก่อสร้างนั่นเองนะฮะ แล้วก็พอเราได้อย่างนี้เสร็จนะครับ เราก็จะวางน้ำประมาณสี่มุมนะครับ ตรงนี้ แต่ว่าตอนนี้เรายังวางไม่ได้ใช่ไหม เพราะว่ามันต้องมีอะไรกั้นข้างนอกก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำมันจะไหลออกไปข้างนอกนะครับ โอเค เราเจาะรูตรงกลางครับ ตรงนี้ครับ ตรงกลางนะครับ แล้วก็มาตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บ อย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอวางก่อนนะครับ วางหีบตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ นี่ แล้วก็ใช้ hopper นะครับ ปึ๊บ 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 อย่างนี้นะครับผม ให้ hopper มันส่งเหล็กนั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็จะมารวมกันตรงกลางตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเสียบเหล็กไปตรงนี้นั่นเองนะครับ โอเคครับ ของบางอย่างเราอาจจะต้องไป craft เพิ่มนั่นเองนะฮะ ซึ่งไม่ต้องห่วงครับ เรา craft ชิวๆครับ <laughs> อันไหนไม่พอเดี๋ยวผมค่อยไป craft เอาแล้วกันนะฮะ โอเคเนาะ ก็คืออย่างที่ผมบอกครับ ผมไม่ได้เตรียมการแบบโดยที่แบบไปดูคลิปแล้วก็ค่อยมาเตรียมการนะ ผมเตรียมการโดยผมจำเอานะครับ บางอันผมอาจจะลืมไปบ้าง ตกหล่นไปบ้างนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับตรงนี้นะคราวหน้าผมต้องทำการบ้านให้ดีๆหน่อยนะครับ แต่ว่าผมเป็นแนวคน cast เกม Minecraft ที่แบบเล่นเรื่อยๆครับ เล่นแบบเรื่อยๆให้ทุกคนดูนะครับ ผมไม่แบบเล่นเอาแบบมีหลักการอะไรมากนะครับ ผมก็จะสอนหลักการเท่าที่ผมรู้นะครับ แล้วก็ถ่ายทอดเท่าที่ผมรู้นะครับ จะไม่แบบลงลึกจนเกินแบบบางทีมันอาจจะปวดหัวนั่นเองนะ ผมดูก็ปวดหัวนั่นเองนะครับ ใครที่ชอบหลักการก็ช่องผมก็อาจจะใช้ได้นิดนึงนะ นะครับแต่ว่าถ้ายังไม่พอก็ไปหาดูช่องอื่นได้นะครับผมก็เป็นการกระจายกระจาย คนดูยอดวิวให้กับคนอื่นด้วยนะฮะ ซึ่ง จริงๆผมก็ต้องกระจายนะสมควรให้ตัวเองมากกว่านะครับไม่ต้องไปห่วงคนอื่นนะครับห่วงตัวเองจะดีกว่านะครับตอนนี้ โอเคไม่เป็นไรครับ ทุบทุบออกนะครับ แบบนี้เลยนะครับ อ่าแบบนี้นะครับอ่ะยังไม่เสร็จนะครับซึ่งตรงเนี้ย นะครับผมมันต้อง มีสิ่งที่เรียกว่ากระจกตรงนี้นะครับกระจกวางตรงนี้นะ เดี๋ยวเราไป คราฟ แบบกระจกแผ่นนะครับ ซึ่งผมลืมพูดว่ากระจกแผ่นนะครับถ้าเป็นกระจกบล็อกมันวางไม่ได้นะครับมันต้องเป็นกระจกแผ่น นะครับ กระจกแผ่นนะครับทำยังไงครับ มันเป็นอะไรที่เบสิกสุดๆไปเลยเห็นไหมได้มาโคตรเยอะเลยนะครับสิบหกอันนะไม่รู้เอาทำอะไรนะครับจริงๆเอาไปแค่อันเดียวก็พอแต่ว่าผมเผื่อไว้แล้วกันนะ แล้วก็นะครับทำ trap door ด้วยนะครับ trap door นะครับ อย่างนี้นะครับผมนี่คือประตูกับดักไม้สนนั่นเองนะครับจะใช้เป็นไม้อะไรก็ได้นะครับผมแต่ผมใช้เป็นไม้สนนะครับเพราะว่าบ้านผมมีเยอะนั่นเองนะฮะ โอเคครับ ก็พอเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมีลาวาใช่ไหมเพราะว่า เราต้อง burn นะครับ baby burn นะครับ <laughs> ต้อง burn นะครับไอ้ golem ให้มัน พังไปนั่นเองนะครับเพราะว่าเราจะได้ผลผลิตจากมันนะครับ ถ้าไม่ได้ผลผลิตจากมันก็เราก็ ก็คือมันก็จะอยู่อย่างนั้นนะครับมันก็จะไม่โดนฆ่านะครับ มันก็จะไม่โดน burn เฮ้ย burn burn อะไรแล้ว ผมพูดอะไรของผมนี้อ่ะโธ่เอ้ย เดี๋ยวผมวางกระจกไปแล้วกันนะครับตรงนี้ปุ๊บ อาจจะไม่ค่อยคล่องในการทำคลิปนิดนึงนะครับใครที่แบบไม่ชอบก็ผมก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับมือใหม่นะต้องเข้าใจ <laughs> นะ วางบล็อกตรงนี้ก่อนนะครับ ปึ๊บแล้วก็ทำอย่างนี้นะครับ ออกมาจากบล็อกตรงกลางอย่างนี้ นะครับ แล้วก็วางด้านบนด้วยนะครับเดี๋ยว iron golem มันจะอีข้างข้างบนนะไม่ดีนะแบบนั้นไม่ดี นะฮะ โอเคแล้วก็ทุบบล็อกตรงกลางออกแล้วก็วางบล็อกลาวาแทนตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวย้ำให้พี่แท็กนิดนึงนะครับพี่แท็กคือเขาบอกว่าต้องย้ำเท่านั้นนะครับก็คือวางตรงกระจกไม่ก็ trapdoor ตรงนี้ก็ได้นะครับชั้นล่างเท่านั้นนะฮะถ้าวางชั้นบนมันไม่ได้นะครับต้องวางชั้นล่างนะครับ อ่ะแต่ผมว่ากระจกจะวางง่ายกว่าแบบนี้นะครับกดที่กระจกนะครับแล้วก็วาง นะครับ ก็จะได้ออกมาหน้าตาอย่างนี้นะครับแล้วก็ทุบบล็อกข้างล่างกระจกออกได้เลยนะครับแล้วก็จะโดนดูดเอาไปเก็บในกล่องนะครับเพื่ออะไรก็ไม่รู้ไม่เป็นไรเก็บไว้ โอเค อ๋อ แบบนี้ก็โอเคเลยนะนี่นะครับแล้วก็ให้ เอ่อมันแบบรวมๆกันอะไรประมาณนั้นนะครับนะ โอเคเนาะ ถ้าผมจำไม่ผิดมันก็แค่นี้แหละมั้ง นะครับ ซอมบี้มันก็จะแบบ เฮ่เฮ่เฮ่อะไรเงี้ยชาวบ้านก็จะตกใจมันก็จะเสก iron golem มานะครับซึ่งมันก็มีระบบประมาณนี้เลยฮะ นะครับเดี๋ยวตักถังน้ำไปหน่อยแล้วกัน นะครับโอ้ใกล้จะมืดแล้วนี่ มันใกล้จะมืดแล้วแหละครับ จะมืดตอนนี้ไม่ได้นะครับผม โอเคเนาะ อย่าเพิ่งมืดนะจ๊ะ พี่ไม่พร้อมเลย อืม เดี๋ยวพูดถึงเรื่องการย้ายพวก ไอ้นี่ก่อนดีกว่านะครับ คือ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ เราจะย้ายโดยการให้ เอ็น พี ซี มันเข้ามาทางนี้นะครับผมนี่ฮะ ทางนี้ก็ได้นะครับเข้ามาปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับสามตัวนะครับแล้วเราก็จะเข้าไป ผลักมันนิดนึงนะครับแล้วก็ให้มันอยู่กันในนั้นนะครับผมแล้วก็ซอมบี้ก็ทำแบบเดียวกันนะครับเข้ามาปุ๊บแล้วเราก็จะให้มันมาอยู่ประมาณตรงนี้นะครับแล้วเราก็ค่อยทุบกระจกเอาทีหลังก็ได้นะฮะ โอเคประมาณนั้นนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะ อ้าวแล้วผมออนถังน้ำไว้ทำไมไม่รู้เหมือนกันนะครับเมา อึ๊บอย่างนี้นะครับอย่างนี้เลยนะครับ นี่ฮะสังเกตได้ว่าตรงนี้นะครับมันอาจจะยังไม่สมบูรณ์ครับเราต้องวางน้ำตรงนี้เพิ่มนะครับ ไปวางน้ำเพิ่มกันดีกว่านะครับ อ่ะวางให้มันครบมุมนะครับสี่มุมนะครับผมวางไปแล้วสามก็เหลืออีกหนึ่งนะครับตรงนี้ ชึบนะฮะมันก็จะมารวมกันตรงนี้นะครับ iron golem มันก็จะโดนแผดเผาตรงนั้นนั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็ทุบตรงนี้ออกหน่อยนะครับส่วนการเก็บผลผลิตนะครับผม ยังไม่ได้ออกแบบไว้นะครับเดี๋ยวต้องออกแบบทีหลังนั่นเองนะฮะเรายังไม่รู้เหมือนกันว่ารูปหน้าหน้าตาจะออกมาเป็นแบบไหนนะฮะ โอเคครับ โอเคครับ เอ่อโครงสร้างมันก็จะประมาณนี้นะครับมันไม่มีอะไรดูซับซ้อนเลยเห็นไหม นะครับ แต่ถ้าว่านะครับ ถ้าเราทำอย่างนี้แล้วนะฮะเราต้อง คำนึงถึงแบบว่า เราจะเอาซอมบี้เข้ายังไงนะครับให้มันง่ายที่สุดเท่าที่เราทำได้นะครับ นะเดี๋ยวผมขอทุบหน้าต่างตรงนี้ไว้หน่อยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ นะครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับ ให้มันง่ายที่สุดนะครับเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้นะครับต้องอย่างนี้ นะครับเดี๋ยวเอาชาวบ้านเข้ามาไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ ซึ่ง เราจะใช้บล็อกที่เป็นพื้นของรางรถไฟเนี่ย จะใช้เป็นอันนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ดู อ่ะใช้แบบหินธรรมดาหินทรายอย่างนี้ไปก่อนนะครับ โอเคเนาะเฮ้ยหรือว่าผมจะไปย้ายพวกซอมบี้มาก่อนดีนะครับหรือยังไง คือว่าผมว่าซอมบี้เนี่ยน่าจะต้องย้ายมาก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวแบบ คือยังไงอะ มันเช้าก่อนนะครับมันจะเสียเวลาเราเอานะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไป จัดวาง รางรถไฟนะครับที่เกงเคงนะครับมา มาไว้นะครับนะ นะครับทีมงานนะครับทีมงานคุณภาพเลยนะฮะ เราคนนี้นะครับ โอเค เราจะล่อซอมบี้นะครับคุณซอมบี้นะฮะ มาไว้ในหลุมหลุมหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับผม เพื่อที่จะให้เขานั้น โดนผลักขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะฮะ แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยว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 เฮ้ย นี่ครับคือการไม่ ไม่ได้เตรียมเดียวนะ คุณพี่มาไงเนี่ยเฮ้ยหรือผมผมเอาขึ้นไปอย่างนี้เลยก็ได้นะ คุณพี่ครับคุณพี่ คุณพี่โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้ อย่าตีผมอย่าตีผมผมขอร้องนะครับผมไม่มีเจตนาดีนะผมไม่เจตนาดี อย่าตีผมเด็ดขาดเลยนะพี่ พี่ผมขอละพี่ ผมขอละพี่นี่แหละฮะ ผมได้ขังซอมบี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอ้โหง่าย นะครับย่างกระปอกกล้วยนะครับ โอเคครับปัญหาตอนนี้ของเราคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยนะตอนนี้ ซอมบี้ตัวเนี้ย มันไม่มี name tag ครับใช่แล้วครับผมคิดลืมคิดเรื่อง name tag นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าเขาถือบล็อกได้จะดีมากนะครับ แต่ผมไม่เข้าใจว่าซอมบี้ทำไมไม่ถือบล็อกนะครับ นะ หรือต้องให้เขาใส่เกราะป่ะ เฮ้ ยังไงกันแน่ ดูหน่อยสิ ไอ้ผมว่าตัวซอมบี้ตัวนี้ดีกว่าผมว่าซอมบี้ตัวนี้ดีกว่าเพราะมันถือของเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าซอมบี้ตัวไหนถือของมันจะจะอยู่กับเรานะครับมันจะไม่หายนั่นเองนะ ว่าตัวซอมบี้ถือของจะดีกว่านะครับเอาดีเพื่อน เอาน้อยน้อยตีเราทำไม น้อยตีเราไม่โดนหรอกนะเพื่อนเราไม่เจ็บเลย โอเค <laughs> เดี๋ยวผมเข้าไปเคลียร์ทีหลังนะฮะ นะ โอเคครับเท่านี้นะครับ เท่านี้อะไรล่ะ นะครับ เท่านี้ของผมมันหมายถึง อ่าแบบว่ายังไงล่ะฮะ หมายความว่า เท่านี้มันก็เราก็ได้ซอมบี้มาแล้ว <laughs> นั่นเองนะครับแถไปอีกนะครับแถไปเรื่อยๆเลยเรานี่ นะครับนิสัยไม่ดีเลยนะฮะ ก็อยู่ตรงนั้นไปนะซอมบี้อาจจะเงาๆนิดนึงเนาะทำใจเพื่อน แล้วก็วางรางรถไฟไปหา ท่านผู้เจริญทั้งหลายที่อยู่ในนั้นเลยนะฮะ สวัสดีท่านผู้เจริญ ท่านต้องการที่จะไปร่วมโครงการอีกแล้วนะครับร่วมโครงการ Iron Golem กับเราหรือเปล่า เอ็น พี ซี บอกงานเราตลอดเลยนะครับ <laughs> ต้องทำใจหน่อยครับ เอ็น พี ซี ครับ ผมถ้าเป็นผมผมเป็น เอ็น พี ซี นี่น่าจะมีบ่นกันบ้างเลยนะมึงเอากูมาทำไมเยอะแยะวะเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย ลำบากไหมเนี่ยลำบากคนอื่นหรือเปล่าหื นะครับ ถ้าไม่ลำบากก็ไม่ใช่ช่องเราดิครับแน่ นะครับคือผมจะบอกว่าผมเป็นเด็กใหม่เลยก็ได้นะเกี่ยวกับเกมนี้นะฮะอาจจะไม่เก่งอะไรมากนะครับก็ต้องขออภัยอีกทีหนึ่งนะครับผมขอประทานอภัย นะครับ แล้วผมจะเอาเขาเข้าไปยังไงดีล่ะเนี่ย คือ จะจะว่าไงดีล่ะครับไอ้พวกนี้มันค่อนข้างที่จะรั้นนิดนึงนะครับในการ เคลื่อนย้ายนะครับ โดยรถไฟนะครับผม เพราะฉะนั้นผมต้องหาวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับแล้วก็ไม่เป็นภาระลูกหลานที่สุดนะครับ ก็คือน่าจะเป็นวิธีนี้แหละนะครับอืมนี่ง่ายแล้วแหละ นี่มันเบสิกเลยนะครับไม่ไม่ใช่ง่ายธรรมดานะครับนี่มันเบสิกเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปทำทางอีกทางหนึ่งก่อนนะครับเพราะว่า เอ็น พี ซี มันจะเข้าไปตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมจะเข้าอีกทางหนึ่งตรงนี้ ผมจะไปเคลียร์ตรงนี้นะครับ อ่า คือเคลียร์ที่ว่ามันหมายถึงแบบเราจะเอาแบบ ไอ้สแลบอะครับคืออาจจะงงๆนิดนึงนะครับอาจจะงงๆในวิธีของผมนิดนึงนะครับก็ต้องขออภัยนะครับผมผมก็ไม่คล่องด้วยดิ <laughs> ไม่ได้เตรียมการบ้านมาเลยนะฮะก็เห็นปุ๊บก็อยากจะทำเลยอะไรทันทีอย่างนี้นะฮะ ก็แบบนี้นะครับเราจะได้เข้าได้คนเดียวนะครับแต่ เอ็น พี ซี ออกไม่ได้ เข้าไม่ได้ด้วยนะครับแต่เราทำได้คนเดียวนะครับ เพราะเราฉลาดอะไรไงล่ะเราไม่ใช่ เอ ไอ นะครับท่านผู้ชม ขับรถไฟเองเลยแล้วกันนะครับ ขึ้นเอาปะเฮ้ยไปไหนแล้วนั่นน่ะ ไปแล้วครับผมไปแล้วครับผม มันโกทูสวรรค์แล้วนะฮะ เอาละเพื่อนๆเพื่อนๆพร้อมที่จะบันเทิงกับซอมบี้หรือยังเรา ไม่ตอบนะครับก็วิ่งไปซะ นะครับไม่ตอบก็วิ่งไปซะ นะฮะวิ่งว่อนเชียวนะเพื่อนนะ สนุกกันใหญ่เลยนะฮะ โอเคครับ เพื่อน ต้องการจะขึ้นรถไฟหรือเปล่าเรา ไม่เอารถไฟเปล่านะเพื่อนนะ เพื่อน นั่นแหละเพื่อนไปเลยเพื่อน เรารู้ว่านายชอบเพื่อน นั่งรถไฟไปซะไปนรกโอเคครับเพื่อน เอาละเพื่อนรู้สึกยังไงบ้างล่ะเพื่อน อ้าว เอาละเมื่อกี้ประกายสีเขียวขึ้นแสดงว่าน่าจะเจอเตียงนะครับ นี่แหละบ้านใหม่เพื่อน ไอ้นี่ก็วิ่งจังเลยเดี๋ยวก็โดนตีหรอก เป็นไงเพื่อนเก่งเปล่าเราเราออกจากทางสลับได้นายออกไม่ได้เงี้ย โง่ไอ้ ไอ้พวกโง่ไอ้ <laughs> อ่ะเพื่อน เพื่อน เรารู้ว่านายอยากจะนั่งนะเพื่อนนะ เราขอความร่วมมือจากนายหน่อยนะเพื่อนนะ ไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อน <laughs> เอาละครับ ชายผู้นี้นะครับ ชายหมวกฟางของเรานะครับได้ไปกระจุกกันอยู่ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละเพื่อนสิ้นสุดของวาระพวกนายแล้วนะครับก็ขอให้สนุกกับ วันที่ดีนะเพื่อนนะ โอเค วางกระจกครับ ปิดจ็อบนะครับผมปิดจ็อบ ปิดจ็อบเลยนะฮะ น่า ฟาร์มที่สะดวกสบายเราจริงๆเลยนะฮะ เออ เอาตรงๆนะครับ เราทำได้หลายฟาร์มเลยนะฮะ วางกระจกปิดตรงนู้น โอเค iron golem เกิดนะครับ แล้วก็รอผลผลิตอะไรประมาณนี้นะครับ คือผมดีใจนะ เอาจริงผมดีใจ เออ iron golem มันเกิดอะไรอย่างงี้นะ เพราะว่า <laughs> ในที่สุดเราก็มีฟาร์มแล้วไงฮะ เฮ้อ ไม่ให้ดีใจมันเป็นไปได้ไง นะครับ โอเค ผมก็ได้ทำประมาณนี้ไว้แล้วนะฮะ โอเคเนาะ ก็ คือถ้าเราจะทำอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมบอกนะครับ เดี๋ยวผมบอกตอนนี้เลยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวผมถอนสอนทฤษฎีเบื้องต้นหน่อยนะครับ ใครเข้าใจก็คือเข้าใจนะครับ ใครที่งงๆก็ขออภัยด้วยนะ นะครับ ผมอธิบายไม่เก่งนั่นเองนะครับ เอาละครับ ตรงนี้ เอา ตรงนี้นะครับ มันจะนับว่าเป็นหนึ่งฟาร์มนะครับ หรือว่าหนึ่งหมู่บ้านตรงนี้นะครับ เฉพาะตรงนี้เท่านั้นนะครับ ที่มีเตียงนะฮะ ส่วนคิดว่าผลผลิตมันอาจจะยังไม่พอใจสำหรับเรานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็ทำฟาร์มเพิ่มนะครับ ต่อจากบล็อกตรงนี้นะครับ ก็คือตรงนี้ใช่ไหมล่ะ นะครับ เราจะต่อยังไง เราจะต่อจากตรงนี้นะครับ ไปสามสิบสองบล็อกครับ หนึ่ง สอง สาม
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดสามสอง
สามสองแล้วนะฮะ แล้วก็สามสาม สามสี่ก็ได้นะครับ เป็นเพื่อความชัวร์นั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อบล็อกขึ้นไปนะครับผม แล้วก็ไปทำต่อได้เลยนะครับ นะ ตรงนี้นั่นเองนะครับผม นะ ก็คือผมก็คิดว่านะครับ ผมว่าผมจะทำฟาร์มทั้งหมดเนี่ย ให้มันเต็มพื้นที่ตรงนี้เลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะ แต่ถ้า area ตรงนี้มันยังว่างๆตรงไหนนะ ผมก็จะทำให้มันเต็มหมดเลยนั่นเองนะครับ เต็มในที่นี้หมายถึงว่ามันต้องเว้นกันแล้ว สามสิบสอง บล็อกนั่นเองนะครับ นะ ไม่ใช่ว่าจุกกระจุกกระจุกกันอยู่ที่เดียวนะ บอกเลยแบบนั้นมันแย่งกันนะครับ โอเคนะ เพราะว่าหนึ่งหมู่บ้านเนี่ยมันจะมีรัศมีนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ทั้งหมดนะฮะ มันก็คือ หกสิบสี่ นั่นเองนะครับ รวมตรงนี้นะครับ ก็ <coughs> มันก็จะเป็นแบบ หกสิบสี่ บล็อกนั่นเองนะครับ นะ ถ้าเราต่อตรงนี้ไปถึง สามสิบสอง บล็อกนะครับ ตรงนี้ก็ สามสิบสอง บล็อก ก็รวมกันเป็น หกสิบสี่ ครับ ตรงนี้คือหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งแล้วนะครับ ก็โอเคครับ ใครที่ชื่นชอบฟาร์มเหล็กของผมนะครับ ไม่ ไม่ใช่ของผมสิ ใครที่ชื่นชอบฟาร์มเหล็กของแบบนี้นะครับ นะ ใครอยากลองทำตามดูก็ลองทำได้นะครับ เป็นฟาร์มเหล็กที่ง่ายดายเลยทีเดียวนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะ ใครที่แบบอยากให้กำลังใจผมหรือว่าแบบอยากอยู่กับเราไปเรื่อยๆนะครับ ก็กดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ใครที่อยากให้ community ของพวกเรานะครับเซิร์ฟ TurtleCraft ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนั่นเองนะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอไปนอนก่อนนะครับ เวลานี้ดึกแล้วนะครับผมโอเคครับบ๊ายบาย